พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวรหัสที่สองผมนะ เป็นเซิร์ฟที่สองนั่น ผมสร้างไว้สองอัน เนี่ยครับมันก็จะมีรหัสที่อ่า เซิร์ฟใช่ไหมเซิร์ฟ S ศูนย์หกสองเนี่ยจะเป็นรหัสอ่าจะเป็น ไอ ดี หลักของผมเลยนะ คือเป็นทีมหลักของผม S สองเก้าหนึ่งเนี่ยเป็น ไอ ดี รอง เป็นของรองอ่ะเออเข้าใจไหมเป็นรอง จริงๆก็ไม่ลองนะ พลังห่างกันโคตรเยอะนะ คือนี้ประมาณสองหมื่นนะ ถึงไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่อันนี้ผมสร้างหลังมานานอยู่เหมือนกันนะ ไอ ดี นี้สร้างหลัง หลัง ไอ ดี แรกก็นานอยู่นะ แต่หลังนี้ก็ผมยังไม่เคยให้ทุกคนดูใช่ไหมล่ะ ก็ นี่คือการเปิดฉาก ทีมใหม่ของผม มันไม่ใช่ทีมใหม่ดิ ผมจะเรียกว่าอะไรเซิร์ฟที่ผมเล่นใหม่ได้ไหมหรือรหัสใหม่ได้ไหมคือผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่น่าจะรหัสใหม่ละมั้งเพราะชื่อก็ชื่อใหม่นะ ชื่อโปซ่า เออมาโอเค ชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกอีกแล้วนะครับ King Hero Card S สายพลัง โจมตีทั้งทีม ปิดกั้นพลังงาน โอเคนะครับ King อืมวันนี้ผมจะมาโชว์หลายๆอย่าง เพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าเซิร์ฟ อ่า ไม่ได้เข้า ไอ ดี รองเลยนะ ผมเข้า ไอ ดี หลักเมื่อตอนเช้าก็ วันนี้ผมจะมาดูรีวิว ไอ ดี รองแล้วกัน มีตัวอะไรมั่ง แล้วก็พลังเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู แล้วทำไมมันโหลดนานเกินไปแล้วว่าบูผมรอไม่ไหวผมลบเกมทิ้งเลยไม่ไหวละไม่ไหวโอ้โหพูดเล่นนะครับ แบบนี้แหละครับ เกมสนุกก็ประมาณเนี้ย มันต้องรอนานเป็นธรรมดา ครับเปิดเข้ามาครับ รับอะไรครับ อย่างแรกเลยครับ รับ อ่า รู้สึกจะเป็น ชิ้นส่วนของตาเฉพาะของ Genos นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นรับของประจำวันไปก่อนครับ และนี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไอ้น้องชาย ไก่ครับ ปกติเนี่ยเวลสามสิบสี่นะ ของไอดีรองนะ ผมจำได้ว่าตอนนั้นยังไม่อัดคลิปเกมนี้ใช่ไหม ผมมีวัคซีนแมนแล้วนะ ผมจำได้ผมโหดละ ตอนนั้นน่าจะสามหมื่นกว่าแล้วมั้ง สามเจ็ดสามสี่ของผมน่าจะสามหมื่นกว่าแล้วนะ ในยุคนั้น แต่ตอนนี้คือมันมาช้ามันไม่โชคดีเหมือนอันก่อน โอเคครับ ผมได้หนังสือมา ผมก็จะอัพเลือดก่อนเลย ไปครับทีหนึ่ง ฮึบ อุ้ย อ่าฮะเก่งขึ้นมากระต่อยเด้ง เดี๋ยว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 ผมก็ story ครับ จะสับสนกันนะ อันนี้คือ ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี รอง เดี๋ยวผมจะทำพิเศษให้แล้วกัน เป็นสัญลักษณ์พิเศษให้ในชื่อคลิปแล้วกันให้ดูนะ ว่าอันไหนรอง อันไหนหลัก โอเคนะ อ่า ซ้ำครับ ซ้ำ ซ้ำ เฮ้ยเฮ้ย มีอยู่สามร้อยอันนะเว้ย อ้าว ซ้ำเหมือนเดิม เอ้ย ซ้ำ โอเคครับ ซ้ำ เอ้ย ไม่ ต้องงี้ดิ มันต้องงี้ดิ อีกอันหนึ่งนะ เออ เรียบร้อยครับ ผมไม่มีก็บอกแล้ว เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ เดี๋ยว วันนี้ผมจะมาโชว์หลายๆอย่างนะ มาโชว์ตัวกันนะ มาดูว่ามันมีอะไรมั่ง เนี่ยก็ทำภารกิจไป รับภารกิจไซตามะไปทีหนึ่งครับ โอเค แล้วก็กดออกครับ ไม่อยากทำอะไรเยอะกับพวกนี้ กดไปที่ภารกิจครับ รับคงรับของ โอเค มันได้เวลารีวิวตัวละคร นี่ครับเซตผม ไม่อยากให้คนได้รู้จัก เพราะนี่คือทีม ทีมแห่งพระเจ้า เรียกว่า God เลยก็ได้ อันนี้คือผมขาด สีนี่เป็นหนึ่งตัวนะ คือผมอยากจะมาแทนตัวอะไร มันก็อีไลออนได้ปะ อีไลออนนี่จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผม ผมไม่ได้ปั้นจริงจังกับมันอะเออเนาะ ไม่ได้ปั้นจริงจังเดี๋ยว มีอะไรมีเยอะแค่ไหนผมจะดู ก็มีประมาณนี้ อู้ยังไม่มีใครโดนอัพเลยนะ อันนี้คือหอกหน่อไม้ใช่ไหมโอเค ผมจะมาอัพ อืม ผมจะอัพให้ใครก็ดีนะ อัพให้นี่ก่อนแล้วกัน ตัวหลักผม จบ ปังไป อ่า ผมก็ไม่ได้อัพไปตัวเดียว ผมก็อัพให้ ตัวแท้งของเราได้ครับ จริงๆก็ไม่ค่อยแท้งหรอกนะครับ มันก็ไม่ค่อยอึด อึดเปล่า อึดหรือเปล่า หกพันหก โอ้โห หกพันหก พวกนี้แปดพันหมดเลยนะ อันนี้ห้าพัน อันนี้ก็ว่าพวกนี้มันสองดาวแล้ว ซึ่งวันนี้นะผมจะมาทำ Hammerhead สองดาว ทำได้อยู่แล้ว Hammer ดูเพชรผม ดูเพชรผม ผมบอกเลยวันนี้ผมมาแน่ครับ มาครับ เปิดไปก่อน ไซตามะ ต่อยไปเลย ต่อยแม็กสายฟ้า อ่า เอาอีกครับ หกสิบเพชร อันนี้ผมมีเพชรเยอะนะ ผมเก็บมาหลายวันอยู่ จริงๆก็ตั้งแต่เปิด อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งน่าจะได้อยู่ ร้อยยี่สิบเพชร โอ้ แต่เสียเพชรไปเยอะมากนะ นะ อุ้ย โอเค โอเค Hammerhead สองดาว Hammerhead สองดาว คุณคอยดู Hammerhead สองดาวครับ พุ่งไปทีหนึ่ง โอ้ my god เรียบร้อย Hammerhead ผมสองดาวไปแล้ว แล้วก็จะมีที่อัพ อันนี้ อัพ อ๋อ ผมขาดอุปกรณ์ เดี๋ยวต้องไปทำคลิป อ่า เดี๋ยวต้องไปทำสำรวจ โอเค อันนี้ผมก็จะมาดูอันนี้ อันนี้คือผมมีน้อยมากเลยนะ รับพลังงานเดี๋ยว ผมต้องไปหารับ รับไปครับ ยี่สิบเพชร แต่คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานผมมีน้อยมากนะ คือผมไม่สามารถแบบ เสียใจอ่ะ เสียใจ โอ้ สู้ไปแล้วนะ ผมไม่อยากเสียเพชรเพิ่มแล้วนะ จริงๆ ผมก็จะอัพ บอสอีไลอัน อีไลออนนะ เปิดไปครับ ปึ่ง ประมาณนี้ โอเค โอ้ ที่บ้านตอนนี้ฝนตกนะ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวไปตามหาพลังงานแล้วก็เพชร เพชรอีกนิดนึง อ่า เดี๋ยวไปประลองให้ดูได้นะ ว่าผมเนี่ยโหดระดับไหนละ จริงๆก็นี่เป็นหัดลองไง ผมก็ไม่ได้พึ่งอะไรมากหรอกนะ แต่ถ้าได้ของดีๆมา นี่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเล่นเป็น ไอ ดี หลัก ผู้เล่นนะ ผูกพันกับ ไอ ดี รองนะนะ ผมตอนแรกผมคิดว่าจะมาเล่น ไอ ดี หลักนะ ไม่ก็คิดถึง ไอ ดี รอง ทำให้ผมก็ต้องกลับไปเล่น ไอ ดี หลักใหม่ มา ไปครับ อัญเชิญสักหน่อย ครั้งนี้ฟรีผมเก็บตัวไว้นะ นี่มามุชิ มาเป็นตัวละครซีซั่นสองนะครับ ใช่ไหม ใช่ดิ สมบัติล็อกอิน รับไปเลยครับ ฝึกวิเศษอะไร รับรับไปก่อนนะ ไอ้พวกนี้มันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เฮ้ยจริงๆก็จำเป็นนะ เอาจริงๆ ไอ้การ์ดอัญเชิญสีม่วงๆเมื่อกี้นะมันสามารถไปอัญเชิญตัวอัพดาวได้แล้วผมอยากได้ตัวอัพดาว ไม่ว่าตอนนี้ยังไม่ใช้ไม่ได้ โอเคนะ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนครั้งเดียวพอ มาครับ ทุกคนว่าผมไวไหม คือเมื่อกี้มันผมผมเห็นหน้ากากหวาน ถ้ามีหน้ากากหวานเนี่ยก็แปลว่า ก็แปลว่าผมจะต้องเปลี่ยนเล่นนะ ก็พูดเล่นตลอดเนี่ย โอเค สี่หมื่นก็สี่หมื่นแล้วพอนี้ผมไม่กลัวแล้วเขาไม่ค่อยมีหน้ากากหวานผมก็ มันก็หวานหวานน่ะ อย่างแรกเลยนะถ้ามีหน้ากากหวานอย่างแรกเลย ถ้าสมมุติเราไม่สามารถฆ่าเขาใน turn แรกได้หรือจบทีมเขาเนี่ยเขาอาจจะเปิด ulti มานะ ถ้าถ้าความเร็วของหน้ากากหวานเขาต้นๆน่ะใช่ไหมนะ มาครับ Justice Card มาให้บูไฟบูไฟก็ ulti มาแถวหน้าครับ สู้ดิคือปืนใหญ่มอดไหมครับ ปุ้ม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 จริงเนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะเอาจีนอสเข้ามาสักเท่าไหร่นะ damage มันไม่ได้จัดจ้านในย่านนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่จีนอสมันมีคลอไงมันมีคอจีนอสเนี่ยมันทำให้ผมแบบสนใจมันขึ้นมาทันที อืมแฮมเมอร์เฮดผมอืมติดกระนงติดกระนำโอ้โหเนี่ยดูดิมันจะตายแล้วอะ จริงๆพลังเขาสี่หมื่นเลยนะครับ คนที่ผมเจอด้วยเนี่ย อืมมาดิ Justice Card จูจูโอ้โหเอาเขาไม่ลงจริงๆนะ คนคนนี้เขาอึดจริง อือหือ เฮ้ย แต่ติดตัวนี้แรงนะ นี่ แต่เขาอึดมากเลยนะครับ อืม อืม ไล่ทุบไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมนผมตายไปละ โอ้โห สวยแล้วครับ เก่งก็จริงเถอะนะ แต่เจอแบบนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ โอ้โห ดูดิ ไอ้คาเมนมันแรงจังฟะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจ อืม ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว เดี๋ยวคำเดี๋ยว ไม่รู้ อืมเนาะว่าสปินสปินเนอร์ตาย ตายแล้วแหละ นี่ ulti มาครับ พุ่งไป พุ่ง โอ้โห ไม่ตาย ไม่ขยับไขเยื่อนเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เกินไป แข่งก็แพ้ ผมไม่ไหวเลยอ่ะ อื้อ ร้องไห้โอเค ผมพูดเล่นนะ ผม acting ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะ แต่สิ่งที่เยอะนั้นคือ ผมต้อง คืออยากจะเก็บไอเนี่ยครับ อืม เพชรให้มันเยอะๆหน่อย ผมจะต้องใช้เพชรเยอะมากในการปั้นแรกๆ อืม หนึ่งร้อยเพชร ผมไม่ ผมไม่โง่อะ ถ้าผมไม่ชอบ ใช้เพชรเยอะ แล้วเลือกคืนมา โอเค รับพวกนี้ไปนะ ห้าสิบพงห้าสิบเพชรหวานหวานหวานคอไปทีหนึ่งไป โอเคนะ แล้วก็ได้เวลาละ ผมตัดสินใจว่าวันนี้จะเป็นวันแจ้งเกิดของผม อีไลออนของผมนั้น อะไรวะเนี่ยฮะ แล้วของผมก็จะปกติได้แหละครับ แต่ผม จะทำการใหญ่ ที่อาจจะทำให้ โอ้โห ดูดิ นี่ทำการใหญ่จริงนะ เพราะว่า อ่า พลังงานนะครับ ที่มันเป็นช็อกโกแลตอะหมดได้เลย มาครับ เริ่ม ไปครับ ผมโอ้จริงๆ ผมไม่ต้องกดสิบก็ได้นี่หว่า มันเปลืองชิบ อู้ มันไม่พอแล้วอะดูจากลักษณะแล้ว เนี่ย มันไม่พอนะ พลังงานไม่พอ ผมจะซื้อสัก จะซื้อพลังงานไง เนี่ย รับฟรีไปก่อน ผมจะซื้อเลยนะ ซื้อให้หมดเลย คนว่า อืม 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 พอยัง โอ้มีอยู่สามร้อยก็น่าจะได้อยู่มั้ง จะไปประมาทกับพวกนี้นะ มันดูดเงินเราไปเฉยเลยนะไอ้พวกเนี้ย ดูดแบบพลังงานผมไปหมด ไปครับ ไป อัพไปเรื่อยๆ นะครับทุกคน ผม ไปตามเก็บพวกนี้มาจนหมดแล้วนะครับ ก็ผมจะมาอัพ ให้ดูแล้วกัน ไปครับ ตบมือ เรียบร้อย ตอนนี้ทีมผมค่อนข้างจะโหดสุดในรุ่นนี้แล้ว โอเค อัพไปแล้วครับ เนี่ยมีอยู่หกร้อยอัน อัพไปยาวๆ เรียบร้อยครับ สุดสเปเดต ไปทั้งหมด อืม เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นร้านลึกลับมานะ ส่วนผมกว่าจะเก็บอันนี้ได้อีกนะ ก็อีกนานเลยแหละ พลังงานผมยังเหลืออยู่ อยากจะแต่อยากจะเก็บไว้ครั้งอื่นด้วย เจอแบบนี้ผมนี่ท้อเลย ไม่รับ มันไม่มีอะไรให้อยากให้ผมเก็บเลยนะพวกนั้นอ่ะ อืม มาครับปลดดันเจียนบอสกิล อ้าว ดันเจียนโก ต้องพูดก่อนว่า ผมมีตัวอะไรพี่เป็นปีศาจ มีแฮมเบอร์เฮดอยู่ตัวเดียวบ้าแล้วผมไม่สู้อ่ะ ยังไม่ชอบสู้แบบนี้นะ อืม เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยสู้กัน ร้อยผมได้ปีศาจโหดๆเลยก่อน อืม อืม เนี่ยต้องแบบนี้สิครับ มาได้อีกสามสิบเพชรรวยๆกันไปทีนึง โบนัส ก็กดเข้าไปดูแล้วนี่นะ โอเค ไปสำรวจกันดีกว่านะครับ อืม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 อันนี้เป็นด่านบอสใช่ไหมอาชูราคาบุโตะอาชูราคาบุโตะดิ ผมจะต่อสู้หมดไหมอ่ะ อ่ะผมต่อสู้ให้สักอ่ะสองตัวนี้แล้วกันให้คุณได้ดู warm up ของทีมผมซะก่อนว่ามันระดับอาจารย์แค่ไหนอ่ะระดับอาจารย์ระดับอาจารย์ อืม ประมาณนี้นะจัดทีมประมาณไหนเดียว แบบนี้รอดปะ แต่ผมอยากจะหาสายไอ้นี่มาให้เดี๋ยว เนี่ยคือสายไอ้เนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะสายสีฟ้าเนี่ยผมอยากจะหาสายสีม่วงอะสายพลังจิตอะ เนี่ยมันจะครบเซตเลยนะแต่มันไม่มีไอ้น้อง มันก็ยังไม่มีตัวที่ผมปั้นอะทำให้ผมไม่ค่อยเก่งนะแล้วผมก็ต้อง กำกำปั้นเออเนาะเออกว่าจะได้นะก็ติดติดขัดซะด้วย เนี่ยครับคอจีนอนมันคือการบอกลูกไฟนะอันที่ผมจากผมอ่านมารั่วๆนะบอกลูกไฟหนึ่ง มันจะไม่คอมโบได้ดีมากโอเค เปิดได้บูไฟมาก่อนครับ คำล้ำยุติธรรมมาครับบูไฟหรือขออ่านมันคืออะไร เปลวเพลิงอะไรเดี๋ยวจำไว้ อันนี้อันติไม่ค่อยแรงนะไม่ต้องสนใจอะไรมันมากจีนอสเนี่ยอันติไม่ค่อยแรง ไปครับ ฮึบ นี่เอ้ยเข้าแรงอยู่นะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมผมเห็นว่าอันติไม่แรงหรือผมจำมาจากไอดีเก่าไอดีเก่าด้วยผมก็เล่นจีนอสนะ โอเคครับอือหือยุงมันเล่นแท้ผมจะเหลือแค่ซากกระดูกแล้วมั้งเนี่ยมุมเมนผมช่างน่าสงสารเหลือเกิน มาครับมุมเมนแบบอืมมาครับเปลวเพลิงอะไรนะ เปลวเพลิงบูไฟ ไปโอ้โหโคตรปัญญาอ่อนนะครับน้องๆเฮ้ย อันติได้ เอาอันติไม่เท่าไหร่เลย อืม แล้วก็ ปรูดอืมเข้าเก้าพันนะโอ้ตายเฉยเลยตัวบนเอางงอ่ะงงนะเนี่ยงงนะเนี่ย ก็จัดการไปเบาๆก่อน มาครับด่านสุดท้ายจริงๆไม่ใช่ด่านสุดท้ายหรอกแต่เป็นสุดท้ายของอ่าสุดท้ายของวันนี้เลย คลิปนี้ ไม่รู้มันสั้นไปหรือเปล่านะ แต่ทีมนี้เป็นทีมโมกอัพที่ค่อนข้างแบบระดับอาจารย์มหังการรามกรสถานสุริยจักรเอาคำของอื่นมาพูดเดี๋ยวอะไรเนี่ย มาครับ ผมว่าทันนี้ผมอาจจะถึงแบบหนึ่งล้านได้เลย แต่มันก็ช้านะด่านที่ผมบอกเลยว่าช้ามากนะ ช้าอยู่เหมือนกัน แต่รหัสหลักเนี่ยผมก็ยังเล่นอยู่ตลอดนะครับยังเล่นอยู่ จะแคสให้ดูไม่วันนี้ก็วันหน้า น่าจะวันหน้านะ เออ ช่วงพรุ่งนี้อาจจะลงช่วงดึกๆหน่อยนะครับ โอเค อ่าเป็น ผมไม่รู้นะว่าระหว่างบูไฟกับอันติบูไฟอันติเนี่ยกับอิเลออนอันไหนจะแรงกว่ากัน โซดิ ยังไงก็ไม่น่าจะตัวหลังตายนะ ปืนใหญ่มอดไหม โอ้โห ไม่ตายจริงด้วย ตัวหน้ายังไม่ตาย แต่ไม่ต้องห่วง ผมบอกเลยผมเกะเลียด อือหือ เนี่ยโคตรแรง โคตรแรงเลยนะ สติงเกอร์เก็บไป ผมเรียกสปินเนอร์ สปิงเกอร์ สตินเนอร์ เอ้า เอ้า ก็เจอก็ อ๋อ ยังไม่จบนะ อ่า เดี๋ยวผมมาเจอกับบักยุงสักหน่อย ตบมันให้รู้แบบรู้เรื่องนะ รู้เรื่องสักหน่อยว่าอย่ามาดูดพี่ เดี๋ยวพี่เลือดหมดตัวไอ้น้องชาย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องผมวิ่งนอกห้องผมนี่สะดุ้งเลย สะดุ้งดิ เออ ไปชิวๆครับ เออ ถ้าได้ยินเสียงน้องไม่ต้องตกใจนะ น้องก็อยู่ดีแคสเกมอยู่น้องวิ่งเข้ามานี่จบนะ จบหีนะ ผมพูดได้คำเดียวจบหีนะ เออ สะดุ้งดิผมนี่ก็กึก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 สะดุ้งเหมือนกัน ไปทีนึงครับ ยุงนี่คือแบบ อืม จะ คือมันเป็นตัว เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ นะ ผมก็ลืมละ แต่ก็เป็นตัวละครที่ผมก็ไม่เคยเห็นคนเขาเล่นกันนะ เฮ้ย แต่ก็ยังมีนะ ยังมีอยู่นะตัวเนี้ย อันติมันดูดเลือดเพิ่มได้ให้ตัวเองนะ หรืออะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่กันเชียว มาครับ ไปครับ จีนอต ผมเรียก จีนอตหรือ เจนอต ได้ไหม เพราะว่า เอ้า ผมไม่อยากตีทำได้โว้ย ไม่เป็นไร คือจริงๆในการ์ตูนเขาเรียกว่า เจนอส นะครับ อ่ะ ผมเรียก เจนอส กัน จีนอส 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 ก็ได้ เออ ซื้อโนปานที ตายไหม ตายดิ จะไปเหลืออะไรแล้ว โอ้โห โอ้โห คุณเหลือไอพี่แฮมเมอร์เฮดผมต่อยธรรมดานะ แฮมเมอร์เฮดเป็นตัวที่ต่อยแรงโคตรๆนะ แฮมเมอร์เฮดเป็นตัวที่ต่อยแรงจริง แล้วผมก็ต่อยธรรมดา อันนี้ไม่ต้องใช้สกง skill แล้ว พึ่งไปต่อยธรรมดาเลย โอ้ แต่ไม่ใช้ไม่ได้ มันอึดเกิน จะเหลืออะไร จะเหลืออะไรแล้ว ตายขนาดนี้แล้ว เออ ประมาณนี้นะ ผมโชว์ให้ประมาณนี้แล้วพอกักกักไว้ กักกัก จริงไม่กักหรอก นี่ปล่อยสุดแล้วมีอยู่แค่เนี้ย เออ นะ แต่ว่าผมเก็บไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รีบ ไม่รีบหรือขี้เกียจ เอาให้มันแน่ ใช่ครับผมขี้เกียจ บ้า ผมก็ไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้นนะ ผมก็ยัง เออ อันนี้คือ เดี๋ยวมันมีท้าทรงท้าสู้ อ้าว ฮีโร่เวสปีศาจ ผมบอกเลยวันหนึ่งผมแข่งแค่ครั้งเดียวนะ เนี่ย แล้วมันมีเวลาระดับเสือด้วยเหรอวะ มีไหมอ๋อมี มันจะมีเสือ ใน ในการ์ตูนมั้ง มันจะมีเสือ ปีศาจมังกรเทพ ใช่ไหม สี่สถานะ แต่อันนี้ที่ผมอ่านสปอยมั้ง มันก็จะมีระดับ อ่ะเอออะไรอ่ะระดับอะไรสักอย่างในกันว่ากันไปทีหนึ่ง โอเคแต่มาสู้กันก่อนเลย อยากได้ผมเอาอีไลออนใส่กันก่อนนะ แล้วก็โอ้ไม่ได้นี่นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องมีหน้ากากหวานนะสนิก แต่ดูจากที่ผม อ่า ดูจากที่ผมนะผมคิดว่าสนิกมันไม่แบบถ้าผมจะมาปั้นตาต่อไปนะ ผมคิดว่าสนิกมันไม่ใช่ตัวเลือกที่ ผมชอบแล้วอะสนิกมันตีแรงก็จริงนะแต่ตอนนี้ผมเอาสนิกออกไปแล้วอะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไม่ชอบเล่นสนิกนะตอนนี้มันดูมันมันไม่มีลูกเล่นนะอะไรเลย นะครับโอเคเล่นต่อ ฟึมฟึมไปผมจะให้หน้ากากหวานอันตีนะผมว่าอันเนี้ยโฉกแรงแน่ อึ้งดิ หาจิกัด โอเคไม่เป็นไร เปิดใหม่ครับเมื่อกี้น้องผมจะเข้ามา ฮีโร่คลาสดีนักขี่จักรยานเมเลเดอร์เข้าร่วม What the fuck แต่เอ้ย นี่ไง นี่พอเข้าได้นะ โซนิกความเร็วเสียงโซนิก เนี่ยภาพโซนิกพอดีเลย มานะผมจะมาโชว์ความสามารถของโซนิกที่แท้จริง มันมัน มันวอนอ่ะเนี่ยพวกนี้มันวอนปุ้ง หายหมดนะ จุง มูเมนไรเดอร์ จุง ขี่อุ้ยเกือบตายเกือบตาย ปุ่ม มูเมนไรเดอร์เขาก็ต่อยได้แค่ธรรมดานะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้ต่อยแรง แล้วต้องพูดก่อนนะครับว่าจบแล้ว ปุ่ม จบ โอเค ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วรหัสผมมันมันน่าสงสารเลยคือมันอ่อนมันอ่อนหมดเลยครับทุกคน โอเคนะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันมันไม่มีอะไรเยอะเลยนะคือคลิปนี้เอ้ยมีเยอะอยู่นะเพราะว่าผมก็อัพหลายตัวไหมหลายตัวไหม นะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนี่คือเซตผมนะเซตผม ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลาบ๊ายบายจุ๊บๆแป๊บมากด